ทุกคนจ้า เครื่องสูบน้ำเอกกี้พังยังซ่อมบ่ทันได้เลย มื้อนี้เอกกับอามก็พากันออกมาซ่อมเบิ่งเครื่องสูบน้ำว่ามันสิใช้ได้บ่ ก็เลยมาซ่อมงมๆ ซาวๆ ซ่อมกันอยู่สองอ้ายน้องเนาะพี่น้อง สตาร์ทจั่งใดก็บ่ติด อามสตาร์ท เอกกี้ก็เลยลองไปเบิ่งเครื่องมัน สงสัยสวิตช์โตเร่งเครื่องมันจะหลวมพี่น้อง เอกกี้ก็เลยไปหมุนเข้าเบิ่ง ก็เลยลองสตาร์ทเบิ่งพี่น้อง สตาร์ทติดอีหลีหวา เอกกี้คือเก่งแท้พี่น้อง ทุกคนเบิ่งติล่ะ กะเทยน้อยคือมาเก่งคักแท้ สตาร์ทติดแล้ว แต่ว่าดีใจได้แป๊บเดียว สตาร์ทติด แต่ว่าบ่ดูดน้ำขึ้นพี่น้อง บ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้นะ เอกกี้กำลังสงสัยอยู่ ก็เลยจะให้อามลงเบิ่งในน้ำว่าหัวกะโหลกมันเป็นจั่งใดพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ช่างจำเป็นสองคน ช่างอิหยังบุพี่น้อง สองคนสองอ้ายน้อง มื้อนี้สามัคคีกันมาซ่อมเครื่องสูบน้ำ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิซ่อมได้บ่ ก็เลยสิให้อามลงเบิ่งตาราง เครื่องสูบน้ำนี่มันก็โดนแล้วพี่น้อง มันเก่าคัก เวลาจะสูบน้ำแต่ละเทื่อนี่ก็ต้องเอาน้ำล่อ เอาน้ำกรอกลงไปให้มันเต็มสายดูดน้ำพี่น้อง พอเต็มแล้วจั่งสตาร์ทเครื่อง มันก็จั่งสิดูดน้ำขึ้น มันบ่มีแรงแล้ว เครื่องสูบน้ำตัวนี้มันโดนมากแล้วพี่น้อง พ่อกับแม่ใช้มาตั้งแต่สมัยใดก็บ่รู้คือกัน โดนคัก อามลงไปเบิ่งแล้ว เอกกี้ก็เลยกรอกน้ำแล้วก็สิลองสตาร์ทเบิ่งพี่น้องว่ามันสิขึ้นอีกบ่ ถ้ามันขึ้นเพื่อโชคดี
จมลงดีแล้วบ่
เออ มันจมแล้ว จมแต่มันหั้นแล้ว
เครื่องติดอยู่พี่น้อง แต่ว่าน้ำบ่ดูดขึ้น แต่ว่าเบิ่งทรงเสียงแล้วก็น่าจะเป็นตาขึ้นอยู่ แต่ว่าจั่งใดก็บ่ขึ้น สงสัยมันสิมีตรงใดรั่วหรือว่าซึมออก มันดูดลมเข้าไป มื้อนี้ภารกิจคงสิบ่สำเร็จดอกพี่น้อง ก็สายแล้วนำ แดดก็ขึ้นโด่งแล้ว เอกกี้กับอามก็เลยคุยกันปรึกษากันว่า มื้อหน้าเราจั่งมาเฮ็ด มีเวลาหลายๆ มื้อนี้มันสายแล้ว อามจะไปเฮ็ดงานบ่ทัน ไปเมือซะ เดี๋ยวอ้ายสิเบิ่งไก่เบิ่งหยังแล้วเรียบร้อย หดสวนหดหยังแล้วจั่งสิเมือ
บ่ขึ้นดอกพี่น้อง ไม่ขึ้นจ้า บ่สำเร็จ มื้อนี้ก็ได้ ซ่อมปั๊ม ซ่อมเครื่องสูบน้ำบ่สำเร็จ มื้ออื่นจั่งว่ากัน มื้อนี้หิวหดแล้วล่ะ